บิววอลเคารพเบนาวิเดสถ้าได้ฟาดปากกัน โดยล่าสุดนั้นดิมิทรี บิวอลแชมป์โลก WBA ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้ออกมาเปิดเผยหลังจากเบนาวิเดสได้ประกาศหลังการชกเอาชนะโอเล็กซานเดอร์กอสติกในการชิงแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ล่าสุดว่าเขาอยากเป็นนักชกที่โดดเด่นซึ่งครองแชมป์ทั้งสองพิกัดรุ่นคือในรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทและรุ่นไลท์เฮฟวีเวทและหลังจากนั้นบิววอลซึ่งเป็นแชมป์โลก WBA ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมเคารพเขาในฐานะนักชกเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมจริงๆและสิ่งที่เขาพูดว่าเขาต้องการขึ้นชกกับผมและเบเทเบเยฟนั่นหมายความว่าเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมเขามั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จผมว่าดีนะบิววอลกล่าวโดยดิมิทรี บิววอลเขายังได้ถูกถามว่าเขาเคยลงนวมกับเบนาวิเดสเป็นยังไงบ้างซึ่งบิววอลได้ตอบว่าผมจำได้ว่าเราได้ซ้อมกัน 2-3 ครั้งผมจำได้ว่ามันมีบางช่วงมันดีสำหรับผมบางช่วงมันดีสำหรับเขาแต่มันก็เป็นแค่การซ้อมดิมิทรี บิววอลกล่าวนั่นเอง